มาดูเรื่องย่อยๆต่อไปที่เราจะเรียนกัน อันนี้เป็นเรื่องที่น้องๆรู้จักดี Linking verbs คือรู้จักนะคะ แต่พี่ไม่ค่อยเห็นใครจะใช้ถูกเลยค่ะ แบบว่ามึนงงมึนงงนิดนึงว่า เอ้ยทำไม verb ตัวนี้เรียกว่า linking verb แล้วมันใช้ยังไงอะไรเงี้ย linking verb สั้นๆ ง่ายๆ ก็คือมันก็คือ verb to be ใช้แทน verb to be ได้ทุกประการฉะนี้ แล้วสิ่งที่มันเป็น verb to be อย่างหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็จำเป็นจะต้องจำก็คือว่า linking verb จะใช้แทน verb to be ได้เฉพาะที่มันทำหน้าที่เป็น complement จำได้ใช่ไหม complement หรือว่าส่วนเติมเต็มของกริยา อย่างเช่นบอกว่าไอ้ส่วนเติมเต็มนะ พี่ยกตัวอย่างส่วนเติมเต็มที่เผื่อจะน้องจะไม่เข้าใจ I am a student ฉันเป็นนักเรียน นักเรียนเป็นฉันเท่ากัน เติมเต็มซึ่งกันและกัน นี่ก็เรียกว่าส่วนเติมเต็ม คือเมื่อไหร่ที่ไอ้ linking verb กลุ่มเนี้ยที่พี่จะบอกต่อไปเนี่ย มันจะมีอยู่เซตหนึ่งไม่กี่คำหรอก มันแทน verb to be ได้ ใช้เป็น verb to be แทน verb to be และเป็นส่วนเติมเต็มด้วย ใช้ linking verb แทนได้เลย อย่างนี้ถึงเรียกว่า linking verb โอเคปะแทน verb to be ได้ แล้วก็ต้องเป็นทำหน้าที่เป็น complement มี complement ตามหลังมาเท่านั้น ถึงจะเรียกว่า linking verbs linking verbs เนี่ย อย่างเช่นที่เรารู้จักกันดี ก็คือพวก look ไม่ใช่ look ที่แปลว่าดูนะ look ที่แปลว่าดูก็มีเหมือนกัน เช่น look at อะไรเงี้ยอย่างเช่นบอกว่า I am looking at you อันนี้แปลว่าดู ฉันกำลังดูที่เธออยู่ก็กำลังมองเธออยู่นั่นเอง อันนี้ไม่เรียกว่า linking verb อย่างที่เราบอก linking verb จะต้องมีส่วนเติมเต็ม looking at something at someone อะไรเงี้ย มันเป็นกรรมถูกไหมกรรมของเปปโปอะไรเงี้ย อันนี้เป็น object ไม่ใช่ complement เพราะฉะนั้นไม่ใช่ linking verb มาดู look ที่ถูกต้องว่า look ใช้ยังไง ก็คือ she looks very happy today. Is she in love or something? She แบบดู happy จังเลย คือมันไม่ได้แปล อาจจะแปลว่า เอ้ยทำไม she มีความสุขจังเลยก็ได้ แต่ look จะให้มันฟังดูดีคือดู คือมันเป็นเหมือนกริยาที่แบบ จะเป็น verb to be ก็ได้ บอกเฉยๆ นี่ she happy นะ she มีความสุขนะ แต่ว่าไอ้ verb พวก linking verb เนี่ยมันจะให้ sense ที่มากกว่านิดนึงอย่างเช่นแบบเธอดู happy เนาะอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีแบบ dimension กว่า ดู happy วันนี้ วันนี้เธอดู happy นะ Is she in love or something? แบบมีความรักปะเนี่ยอะไรเงี้ย คือแบบดูมีความรักหรือเปล่าเลยดู happy นะอะไรเงี้ย ให้ dimension นิดนึงมี verb look ละ พี่จะ list ให้ใช่ไหมแล้วก็ให้ดูตัวอย่างทีละอัน เพราะว่า linking verb เนี่ยไม่มีอะไรมากก็คืออย่างที่พี่บอกคือแทน verb to be ได้ แล้วก็ตามด้วย complement มันง่ายๆ แต่ว่าพี่อยากให้เห็นภาพว่าเออเนี่ยใช้ประมาณไหนแล้วเขาแปลยังไง มี look ใช่ไหมดูเหมือน มี feel รู้สึก อย่างเช่น I feel kind of dizzy. Maybe it's because I didn't get enough sleep last night. ฉันรู้สึกเวียนหัว kind of เป็นเหมือนภาษาพูด It's kind of good อะไรเงี้ย คือเหมือนกับก็ดีนะอะไรเงี้ย เหมือน quite นั่นเองคล้ายๆ quite แต่ว่ามันเป็นภาษาพูดมากกว่า ฉันรู้สึก dizzy dizzy ตัวนี้เป็น complement ใช่ไหมเป็นเขาเรียกว่าไง เป็น adjective ฉัน dizzy dizzy ก็คือเป็นความรู้สึกของฉันก็คือเท่าๆกัน รู้สึก dizzy จัง บางทีเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าฉันไม่ได้หลับ ไม่ได้นอนน้อยเมื่อคืนนี้ didn't get enough sleep last night รู้สึกใช่ไหม feel แล้วมี appear appear แปลว่าดูเหมือน เช่นบอกว่า she appears to be quite intelligent after I really get to talk with her. สมมติว่าแบบเดินมาเนี่ยโอ้โหท่าทางแบบเฉยๆเปิ้นๆเลยดูทางแบบโง่อะไรอย่างเงี้ย เออแต่แบบก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเธอก็ดูท่าดูเหมือนจะฉลาดนะ ค่อนข้างจะฉลาดนะ หลังจากที่ได้คุยกันแล้วเนี่ย appear ดูเหมือนจะฉลาด intelligent เป็น adjective ถูกไหมถูกต้องเป็น complement appear ถ้ามีมันมี to be ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ she appears quite intelligent ก็ได้ หรือ to be ก็ได้ เพราะว่าแต่ส่วนใหญ่ภาษาพูดเนี่ย คือเหมือนกับมันห้วนไปไง appears quite intelligent ก็ she appears to be quite intelligent มันดูคือเขาใช้กันมากเหมือนกันอะไรเงี้ย คือใส่ให้ดูว่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าใช้ด้วยก็ดีอะไรเงี้ย จะใช้มากกับ appears to be seem to be อะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าสองอันเนี้ย ส่วนใหญ่ look feel อะไรเงี้ยก็ใช้ไปเลย ตัวต่อไปจะเป็น remain แปลว่ายังคง หรือว่าใช้กับ stay ก็ได้พวกเดียวกัน อย่างเช่น No matter how cruel I am to him, he always remains or stays nice. บอกว่าไม่ว่าใช่ไหม no matter ไม่ว่ายังไงนั่นเองไม่ว่าฉันจะโหดร้ายกับเขาแค่ไหน I am how cruel I am to him เขาเนี่ยก็ยังคงแบบยังคงใช่ไหมยังคงน่ารักกับฉันเสมออะไรประมาณอย่างนั้น stay ที่แปลว่าอยู่ไม่ใช่นะคะยังคงนั่นเอง nice เป็นลืมนิดนึง nice เป็น adjective ใช่ไหมมันก็คือ is นั่นเอง he is always nice ใช้ได้เหมือนกัน อย่างที่พี่บอกมันแทน verb to be ได้ใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้าจะเอา verb to be กลับมาใส่ก็ไม่แปลก แต่ว่าอย่างที่พี่บอกก็คือพวก verb linking verb เนี่ยมันจะให้ dimension ให้ความรู้สึกที่มากกว่า ตัวต่อไปเป็น seem นี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่มี to be ได้ พี่เขียนให้นิดนึง appear to be อย่างเช่นบอกว่า She seems to be nice เฮ้ยเธอดูเหมือนจะน่ารักนะจะดีนะ seem to be nice nice เป็น adjective ใช่ไหมใช้ linking verb ได้ ตัวต่อไปเป็นเมื่อกี้เรา seem ใช่ไหมต่อไป smell พวกนี้จะเป็นอารมณ์เดียวกัน smell เป็นพวก taste มีกลิ่นอะไรหอมมีกลิ่นแบบว่าชุนอะไรเงี้ย taste รสชาติเป็นยังไง หรือว่า sound ฟังดูดีนะอะไรอย่างเงี้ย พวกเดียวกัน เช่น the food smells ไม่มี s นะ smells หรือว่า taste good อุ้ยอาหารเนี้ยกลิ่นดีนะ มีกลิ่นหอมนะ หรือว่ารสชาติดีนะ หรือว่าจะใช้ is แทนก็ได้ the food is good อร่อยดีอะไรเงี้ย แต่นี่จะเน้นออกแนวว่าได้กลิ่นนะ กลิ่นเป็นยังไง หรือว่า taste เป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง